สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับช่องคนเพชรเกษตรกร อ่าสำหรับวันนี้ เราจะมาดูเรื่องหนอนนกกัน ว่าหน้าหนาว เราจะดูแลหนอนนกอย่างไร ก็อันดับแรกฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คือบางท่านอาจจะยังไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับหน้าหนาว ว่า หนอนนก จะต้องดูแลยังไงอะไรยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเราเกริ่นกันก่อนเลย ก็ หนอนนก มีที่มาจาก ต่างประเทศเป็นแมลงศัตรูพืชชนิดหนึ่ง อยู่ในแถบประเทศที่มีความหนาวจัด อ่ะทีนี้เพื่อนๆก็จะพอเข้าใจแล้วว่าหน้าหนาว ง่ายกว่าหน้าร้อนเยอะเลย มีเรื่องเดียวหน้าหนาวคือ ความชื้น อา อากาศเย็น หนอนนกไม่มีปัญหา แต่ถ้าชื้น หนอนนกจะไม่ชอบสภาพอากาศที่มีความชื้น ชื้นแฉะชื้นแฉะเยอะเกินไป จริงๆแล้วหนอนนกอ่ะ คือที่ผมเคยบอกบอกบอกเพื่อนสมาชิกไปหลายๆคนนะ ว่าคือฉีดน้ำการฉีดน้ำ คือฉีดแค่ รอบสองรอบผ่าน ไม่ต้องไปย้ำให้ทั่วอะไรคือให้ทั่วแต่ว่าไม่ต้องให้แฉะ เนี่ยข้อนี้สำคัญเลย คือหนอนนกจะไม่ชอบความชื้นแฉะ เพราะเขาจะตายได้ง่าย ถ้าชื้นแฉะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูกันแล้วก็จะเล่ากันไปเรื่อยๆ โอเคนี่นะเพื่อนๆกระบะนี้จะเป็น หนอนนก ที่ เตรียมจะเข้าดักแด้แล้วชุดเนี้ยเขาจะนอนนิ่งๆอยู่นิ่งๆเลยนะไม่ค่อยมีอะไรมากมายไอ้ตรงเนี้ยอาหารผมก็ไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยขนาดใบ ขนาดใบตำลึงผมก็ไม่ได้ให้ ในเนี้ยคือเขาเตรียมพร้อมที่ว่าจะเข้าสู่ดักแด้แล้ว ส่วนในนี้ ก็จะเป็นดักแด้ นะจะมีบางอันที่ว่าเป็นตัวแล้วในเนี้ยเป็นตัวแล้วเนี่ย แบบเนี้ยผมก็เอามาใส่เลยนะเอามาใส่กระบะ ที่ว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยชุดเนี้ยไปเลยคือใส่ให้กับพร้อมเองเลยเดี๋ยวพอฟักอีกผมก็ตักใส่อีก อันนี้จะเป็น หนอนนกรุ่นหลังเมื่อกี้อ่ะผมร่อนเอาเศษอาหารทิ้งแต่ มันมีหนอนเล็กๆเล็กๆเยอะมากเลยผมทิ้งไปเยอะเลยเสียดาย เหลือแต่ไซส์ใหญ่อย่างเดียวเลยก็ไม่เป็นไรก็เอาเท่าที่เหลือ ส่วนในนี้ ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ผม อ่าลงถาดเพาะไว้ คือเพื่อนๆสังเกตนะช่วงเนี้ยหนอนนกอ่ะจะไม่ค่อยตายอ่ะ จะมีตายบ้างอายุไข อยู่ที่อายุไขของหนอนนกแต่ละตัว เห็นปะช่วงนี้กำลังผสมพันธุ์เลยไหมคือช่วงนี้กำลังผสมพันธุ์เยอะมากเนี่ยหลายคู่มาก ที่ว่ากำลังผสมพันธุ์เนี่ย แบบคู่เนี้ย เนี่ย กำลังผสมพันธุ์เยอะมาก แต่ การให้น้ำ การให้น้ำล่ะ ในถาดเนี้ยถาดเนี้ยที่ว่าจะเข้าสู่แด้ผมก็ให้นะให้เหมือนเดิม เนี่ย เนี่ยฉีดแค่เนี้ยไม่ต้องทั่ว เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องแชะคือฉีดให้ทั่ว ในพ่อแม่พันธุ์อ่า ผมก็ให้เนี่ย เนี่ย แค่นี้แหละส่วนที่เป็นดักแด้ไม่ต้อง ไม่ต้องฉีดในนี้ผมฉีดทีนี้ไอ้ในเนี้ยตัวเริ่มไซส์เริ่มโตมั้งละ เดี๋ยวผมก็จะเอาอาหาร ใส่เพิ่มแค่นั้นเองแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ให้เดี๋ยวผมจะ ผมจะเอาใบตำลึง มาใส่ในถาดพ่อแม่พันธุ์ กับ ส่วนที่เป็นตัวหนอน ที่ว่าไซส์ใหญ่ๆเนี่ย ผมก็ล้างล้างก่อนนะล้างใบตำลึงก่อน พยายามเด็ดก้านมันออกด้วยนะเพื่อนๆ เด็ดก้านมันออกด้วยเพราะก้านมันแข็งไม่กินหรอก ไปไปคือ แค่นี้แหละผมไปแค่นี้พอ เพราะในนี้ยังมีเศษอาหารอยู่บ้างก็คือจะให้เขากินให้หมดก่อนให้ละเอียดแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือขี้เขาทั้งหมดเลยละเอียดแล้ว เขาก็จะพร้อมที่ว่าจะเข้าสู่ดักแด้แล้วเหมือนแต่ละตัวจะนอนนิ่งๆ อ่าก่อนที่หนอนนกก็จะเข้าสู่ดักแด้เขาจะนอนนิ่งอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เขาจะไม่กินอาหารไม่อะไรเลยแต่ว่าคือให้มันมีความชื้นในอากาศบ้าง แล้วอีกอย่างคือช่วงเนี้ยถ้าบ้านไหนที่ว่า มีความชื้นความเย็นจัด แล้วเกาะฝากองเกาะเป็นไอหรือว่าอะไรเนี่ย พยายามให้ลมมันถ่ายเทได้สะดวกคืออย่าให้มันปิดจนมิดชิดจนเกินไปให้มันเป็นไอ มันจะเป็นอันตรายกับหนอนนกบางทีมันจมน้ำตาย น้ำ น้ำแค่ว่า กระจุกเดียวบางที มันก็ตายได้และตายทำให้หนอนเนี่ยเน่า พอมันเริ่มเน่าตัวหนึ่งก็เป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวมันก็จะเน่าไปเรื่อย เนี่ยผมก็ทำแค่เนี้ยเลยเนี่ยเห็นไหมคือเขาชอบกิน เยอะมากใบตำลึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี เพี้ย เอาเพี้ยมันออก ล้างไม่เลี่ยม เพื่อนๆก็ล้างให้เลี่ยมๆหน่อยนะ ก่อนที่ว่าจะเอามาให้ อ่ะโอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาแนะวิธีการดูแลช่วงหน้าหนาว จริงๆดูแลง่ายกว่าช่วงหน้าร้อนเยอะเลย ช่วงหน้าหนาวสำหรับหนอนนก ก็เพื่อนๆอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย เอา พยายามเอาไปปรับใช้คือถ้าเราไม่ทดลอง เราก็จะไม่รู้ ฝากไว้ด้วยทุกคน เราได้อะไรมาใหม่ๆเราทดลองทำเลย ถ้าเราไม่ทำทั้งหมดเราแบ่งทำก็ได้ ทดลองทำ แล้วเราจะรู้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย โอเคครับสวัสดีครับ